วันนี้พี่ปลามีแปดผลไม้ที่จะมาแนะนำรีบหามารับประทาน แล้วเรามาฟังกันเลยโอ้โหเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้ จะทานเรียกว่าผลไม้อะไรหรือสิ่งดีๆอะไรที่จะมาช่วยเสริม หรือเพิ่มภูมิต้านทานให้กับเรามาฟังกันเลยอุ้ยปัญหาที่หลายคนพบโรคภูมิแพ้มักมาจากภูมิแพ้ภายในบ้านเรือน หรือที่ทำงานโอ้ยตัวแมลงสาบขนสัตว์รังแคและสิ่งต่างๆทำให้เรามีอาการจามติดกันหลายครั้งคันที่ตาคัดจมูก ซึ่งการรับประทานผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงจะช่วยป้องกันภูมิแพ้ได้ และนี่คือสิ่งที่พี่ปลาอยากจะแนะนำ ผลไม้แรกเลยนะคะหนึ่งโทงเทงฝรั่ง โอ้โหโทงเทงฝรั่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักเรามาฟังกันเลยโทงเทงฝรั่งโทงเทงฝรั่งมีวิตามินซีสูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆซึ่งวิตามินซีจะช่วยป้องกันโรคหวัดหรือโรคภูมิแพ้และช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆให้แก่ร่างกายเป็นอย่างดี เคปกูสเบอร์รี่ หรือที่คนไทยเรียกว่าโทงเทงฝรั่งเป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว เรียกว่าหาซื้อตามท้องตลาดได้ทั่วไปแล้วก็ไม่แพงมาก อ่าอย่างที่บอกเลยนะคะว่าถ้าเราลองรับประทานดูเราจะรู้เลยว่าสรรพคุณมากมายจริงๆและสรรพคุณมีอะไรบ้าง หนึ่ง โทงเทงฝรั่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากเรามาฟังกันเลยใช่เลยค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระคือกลุ่มฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอลช่วยป้องกันโรคมะเร็งต่างๆได้ดี ช่วยลดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งและสามารถหยุดยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอกทั้งยังต้านทานโรคเรื้อรังบางชนิดได้เช่นโรคหลอดลมอักเสบแบบเรื้อรังโรคหลอดเลือดหัวใจ สอง วิตามินซีสูงมากๆถ้าใครทานดูแล้วจะรู้ว่าอร่อย แล้วก็ความที่มีวิตามินซีสูงผิวพรรณเราจะสวยด้วยนอกจากได้จากเรื่องภูมิคุ้มกันแน่นอนเลยโทงเทงฝรั่งมีวิตามินซีสูงมากเมื่อเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆซึ่งวิตามินซีจะช่วยป้องกันโรคหวัดหรือโรคภูมิแพ้และช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆให้แก่ร่างกายเป็นอย่างดี สาม วิตามินเอสูงโอ้โหเยี่ยมเลยช่วยบำรุงสายตาป้องกันอาการตาบอดในที่มืดช่วยป้องกันภาวะตาบอดในที่มืดได้ดีทำให้สายตาของเราดีขึ้นข้อที่สี่ช่วยรักษาโรคเบาหวานมีการพบว่าสารจากโทงเทงฝรั่ง สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีและเป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำช่วยลดความดันโลหิตช่วยลดไขมันที่ตับทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจได้อีกด้วยและที่สำคัญโทงเทงฝรั่งข้อที่ห้า มีเส้นใยสูงมากเรารู้ไหมว่ามันดีใช่เลยโทงเทงฝรั่งช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นและใยอาหารจะช่วยลดการดูดซึมของไขมันและคอเลสเตอรอลอีกด้วย หก รักษาโรคอัลไซเมอร์โทงเทงฝรั่งช่วยป้องกันหลอดเลือดสมองช่วยบำรุงระบบประสาทเสริมความจำ ป้องกันความจำเสื่อมในผู้สูงอายุได้ เจ็ด แก้ไอ บรรเทาอาการไอ แก้เจ็บคอ ต่อมน้ำลายอักเสบ ช่วยรักษาโรคต่อมทอนซิลอักเสบ ทั้งยังมีสรรพคุณแก้อาการร้อนในหรือกระหายน้ำได้ดี แปด เป็นยาขับปัสสาวะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ทงเทงฝรั่ง ยอดเยี่ยมมากๆ แน่นอนเลย ช่วยบรรเทาอาการของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แก้ปัสสาวะแสบร้อน แล้วยังไงอีกล่ะ ช่วยรักษาปัสสาวะที่มีสีเหลืองเข้มอีกด้วย อ่า ข้อเก้า บำรุงผิวและเส้นผม สาวๆต้องชอบแน่นอน ทงเทงฝรั่งเป็นผลไม้ในกลุ่มเบอร์รี่ จึงเรียกว่ามีวิตามินมากมาย ช่วยบำรุงเส้นผม ผิวพรรณให้ดี ปราศจากริ้วรอยแห่งวัย ทั้งยังช่วยให้สุขภาพผมดี เงางามและดกดำแบบธรรมชาติ ข้อที่สอง ผลไม้ที่เราชอบทานแล้วก็บอกเลยทานแล้วไม่แก่ นอกจากมีภูมิคุ้มกันดีก็คือ สับปะรด เพราะฉะนั้นข้อสอง สับปะรดมาฟังกันเลย สับปะรดพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า สับปะรด เป็นผลไม้ที่ดีมากๆ รสหวานอมเปรี้ยว อุดมไปด้วยวิตามินซีที่สูงมากๆ จึงช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น ป้องกันโรคภูมิแพ้และรักษาหวัดได้เป็นอย่างดี หลายคนบอกพี่ปลาสับปะรดมันเยอะมากเลย เรามาทำคั้นน้ำแล้วเก็บไว้ดีหรือไม่พี่ปลายังย้ำนะคะ น้ำผลไม้หรือสิ่งต่างๆ ถ้าเราสามารถทำสดๆได้มันจะยอดเยี่ยมมากกว่า แล้วที่เวลาที่เราทานสดๆ วิตามินหรือสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะยังอยู่แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราผิวพรรณเราสวยและจริงนะคะ หลายคนที่ทานสับปะรดแล้วไม่แก่เร็ววันนี้ อยากมีผิวพรรณที่สวยงาม วันนี้อยากให้คนทักอุ้ยทำไมดูแล้วไม่แก่เลย ดูอายุเท่านี้แล้วยังแข็งแรงยังมีไฟยังอุ้ยกระฉับกระเฉง สับปะรดสับปะรดหนึ่งในผลไม้ที่คุณต้องทาน มาฟังกันต่อเลย ข้อที่สาม กีวี กีวี ปริมาณกีวี หนึ่งร้อย กรัม มีวิตามินซีสูงถึง หนึ่งร้อยห้า มิลลิกรัม ซึ่งจะช่วยป้องกันโรคหวัดหรือโรคภูมิแพ้อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ข้อที่สี่ แอปเปิล วิตามินซีจากแอปเปิลช่วยป้องกันโรคหวัด โรคภูมิแพ้ หรือโรคเลือดออกตามไรฟัน และช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆให้แก่ร่างกายได้เป็นอย่างดี ข้อที่ห้า สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ร้อย กรัม มีวิตามินซี ห้าสิบแปด มิลลิกรัม จึงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ป้องกันหวัดและก็โรคภูมิแพ้ สตรอเบอรี่นี่จะหวานอร่อย หรือบางทีออกเปรี้ยวๆนิดๆก็ดีมาก และที่สำคัญผลไม้พี่ปานเน้นและย้ำอย่าซื้อทีละเยอะๆแล้วเข้าตู้เย็นเอาไว้ ความสดความใหม่จะดีมาก ถ้าเราสามารถทานผลไม้ที่สดใหม่ได้จะยอดเยี่ยมจริงๆ เรามาฟังกันต่อเลยผลไม้ต่อไปที่ทำให้ช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้ของเรามีอะไร แน่นอน ผลไม้ต่อมาก็คือมังคุด โอ้โห ใครจะรู้ว่ามังคุด เปลือกมังคุดช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรีย และยับยั้งการหลั่งสารฮิสตามีน ซึ่งมีส่วนสำคัญในการป้องกันโรคภูมิแพ้และก็โรคหอบหืดของเราได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญ มังคุดเนี่ยเดี๋ยวใกล้เข้าหน้าทุเรียน เมื่อมีทุเรียนก็จะต้องมีมังคุดออกมาตลอด มังคุดราชินีแห่งผลไม้ ถ้าใครไม่ได้ทานรีบหามาทาน แต่ตอนนี้มันยังแพงอยู่รอให้มันถูกก่อน แล้วซื้อมาทานเราจะได้ทั้งของดีและของที่ไม่แพงยอดเยี่ยมมาก ต่อมาก็คือข้อที่เจ็ดฝรั่ง อือหือ ปริมาณฝรั่งสีชมพูร้อยกรัม มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึงสามเท่า จึงช่วยป้องกันหวัดภูมิแพ้ เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย และยังช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน และแน่นอนข้อแปดคือลิ้นจี่ โอ้โห ผลไม้ที่หลายคนชอบ ปริมาณลิ้นจี่ร้อยกรัม พี่ปลาบอกเลยว่ามีวิตามินเจ็ดสิบสองมิลลิกรัม เพียงแค่ทานลิ้นจี่วันละสามผลก็ช่วยให้ร่างกายเราได้รับวิตามินซีเพียงพอในแต่ละวัน จึงช่วยเสริมสร้างให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงยิ่งขึ้น เห็นไหมคะ ผลไม้ที่เราจะรับประทานไม่ได้เป็นผลไม้ที่หายากเลย และที่สำคัญ การรับประทานเราต้องหมุนเวียนกันรับประทาน พี่ปลาพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าผลไม้อะไรก็ตามหรือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้าน เราอย่าทานซ้ำๆซ้ำๆกันจนบ่อยๆ หมุนเวียนกันรับประทานเพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน มีข้อสงสัยใดๆ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วพี่ปลาจะตอบให้ อย่าลืมแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา ซึ่งเป็นเรื่องสุขภาพเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วเรามาลุยพร้อมกัน มาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา ลุยพันเอ็ก